กำลังเป็นกระแสฮอตฮิตมากๆสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทั้งหลายกับการขายสินค้าแบบสุ่มตักของขึ้นมา ใครได้อะไรได้ของจำนวนกี่ชิ้น ก็จะได้รับไปตามนั้น ซึ่งแม่ค้าพ่อค้าบางคนก็เลือกจูงใจลูกค้า ด้วยการใส่ทองคำลงไป ถ้าตักไหนได้ทองคำลูกค้าคนนั้นก็จะได้รับไป หรือบางเจ้าก็มีการใส่โทรศัพท์ iPhone บ้าง เงินบ้างก็มีให้เห็นกันอย่างแพร่หลาย เช่นเดียวกับคู่รักเนเงินและครูเบียร์ที่ทั้งคู่ได้มีการทำสินค้าของตนเองออกมาจำหน่าย และได้มีการขายของแบบสุ่มตักแบบนี้เช่นเดียวกัน ซึ่งในบ่อที่ใส่สินค้าที่จะตักนั้น ได้มีการใส่ทองคำลงไปด้วย เพื่อให้ลูกค้าได้มีการร่วมลุ้นไปด้วยกัน อย่างไรก็ดีการขายของแบบสุ่มตักนี้เองก็เกิดดราม่าขึ้นจนได้ เมื่อมีลูกค้ารายหนึ่ง ได้มีการอัดคลิปลง TikTok บอกว่าได้รับทองปลอมจากการซื้อสินค้าสุ่มตักของครูเบียร์และเนเงิน จนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
จะมาขอชี้แจงนะคะ เรื่องคลิป ที่เป็นกระแสดราม่า อยู่มากๆเลยก็คือ เอาแหวน ไปให้ร้านทองดูว่ามันเป็นทองจริงหรือทองปลอม คือตักสามของครูเบียร์ แล้วคือมันได้ จะมาขอชี้แจงนะคะ เรื่องคลิป ที่เป็นกระแสดราม่า อยู่มากๆเลยก็คือ เอาแหวน ไปให้ร้านทองดูว่ามันเป็นทองจริงหรือทองปลอม คือตักสามของครูเบียร์ แล้วคือมันกลายเป็นทองปลอม คือว่าตอนนี้ครูเบียร์ได้โทรมาชี้แจงแล้ว โทรมาเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วนะคะ โทรมาขอโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้วยความว่าอาจจะเป็นความผิดพลาดที่พนักงานลืมเปลี่ยนเป็นของจริงให้ ก็คือว่าตอนตัก ต้องเอาทองปลอมใส่ก็คือ กลัวว่าจะเวลาตักอ่ะจะเหยียบ แล้วไปโดนแหวน เพราะแหวนมันค่อนข้างเล็กบาง เพราะมันแค่ 0.3 กรัมถึง 0.4 กรัมเอง มันเสี่ยงที่จะ แตกหักบีดบี้ ก็เลยต้องใส่แบบนี้ แล้วด้วยความว่า ตกหล่นผิดพลาด ลืมเปลี่ยนให้ ณ จุดนี้ก็คือครูเบียร์ได้ขอโทษแล้ว และได้ชี้แจงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เคลียร์กันเรียบร้อยก็คือครูเบียร์ขอชื่อที่อยู่ใหม่ แล้วก็เดี๋ยวครูเบียร์จะส่ง ของจริงมาให้ ทุกคน ไม่ดราม่าแล้วเนาะ ไม่ดราม่ากันนะคะ คือตอนนี้ ครูเบียร์เคลียร์เรียบร้อยแล้วจ้า ขออนุญาตลบคลิปเนาะ ก็ไม่อยากให้ดราม่า มาต้องมาดราม่าต้องมาถกเถียงกันอะไรอย่างงี้ ก็ขอโทษด้วยที่ใจร้อนรีบลงคลิปไปหน่อยทำให้ทุกคนดราม่าต้องมานั่งเถียงกัน อันนี้ก็ขอโทษด้วยนะ ขอโทษด้วยนะคะ ตอนนี้เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวครูเบียร์ส่งของ มาให้ใหม่ ส่งทองจริงมาให้ใหม่ เรียบร้อยแล้วค่ะ
งานนี้ก็ร้อนถึงหนุ่มเนเงิน ที่ต้องออกมาไลฟ์สดชี้แจงกับประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้น
วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องดราม่ากล่องสุ่มตักนะครับ ซึ่งแบบว่าบางคน ได้ทองปลอมไปบ้าง บางคน ยังไม่ได้ของบ้าง ยังไม่ได้อะไรบ้าง แต่ผมจะพูดชี้ชัดให้ฟังว่า ตักของเราแค่ตักละ 280 บาท เราไม่มีจุดประสงค์ที่จะโกงทุกคนนะครับ คือ เรื่องทองปลอมนั่นคือมันเป็นข้อผิดพลาดของทางคนแพ็ค เราได้จ้างคนแพ็คมานอก แล้วเขาไม่รู้ว่า ทองข้างในอ่ะ มันเป็นทองปลอมตรงที่ว่าตอนตักอ่ะ ถามว่าทำไมเอาทองปลอมขึ้นมา เพราะ ถ้าเข้าไปในที่ตักแล้วเข้าไปในสระแล้ว ถ้าเหยียบเท่าไหร่มันทำให้ทองเสียหายได้ ทีนี้ คนแพ็คก็ไม่ได้รู้เพราะไม่ได้บอกไว้ก่อน ทีนี้เขาก็แพ็คไปแล้วก็ทำการให้การส่งผิดพลาดไป มันทำให้มีดราม่าขึ้นมาใน TikTok ว่าการส่งทองปลอม แต่ที่จริงแล้วอ่ะทองที่เราส่งอ่ะคือเป็นทอง 0.3 ที่เราบอกคือเป็นทองจริง แต่ทองจริงอ่ะเราจะรีแพ็คใหม่ แต่วันนั้นอ่ะเขาติดกล่องไปแล้วพอติดกล่องติดชื่อไปแล้วทำให้แบบการส่งผิดพลาดเข้าไป มันทำให้แบบทุกคนที่สั่งของมาทุกคนที่สั่งตักมามันได้รับความเสียหาย แต่ เราก็พยายามติดต่อไปหาทุกคนเพื่อที่แบบจะแก้ ตรงนี้ก็คือแบบแก้ ส่งทองนั้นคืนมาแล้วก็ส่งทองใหม่ให้ทองจริงไปให้ทุกคน เราไม่มีจุดประสงค์ที่จะโกงทุกคน